สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง <coughs> เอฟซีที่อยู่ทางบ้าน มื้อนี้มาพ้อช่องบ้านน้อยดอนคองคือเก่าพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งชีวิตเลี้ยงงัวพี่น้องบ้านม่วงใต้ อันนี้เพิ่นสิลงมูลพี่น้อง สิข้ามมูลไปทางพู้น เสียดายอยู่บ่มีเรือ ถ้ามันมีเรือก็สิไป ข้ามไปถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่ดอก ว่าน้ำมันลึกอยู่ว่าซั่น เพิ่นไปบ่ได้ นี่ก็คือสิแดดคักคือเก่าพี่น้องเอ้ย ทั้งแดดทั้งลม ลมแรงเพิ่นว่า เก็บภาพบรรยากาศในทามให้พี่น้องได้เบิ่ง มื้อนี้บ่แม่นเทิงโคก บ่ขึ้นโคก ลงทาม นี่แหละชีวิตคนเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย หม่องใดมีหญ้ามีนี่ก็สรรหา คันซั่นมันก็สิบ่ได้กิน สรรหาให้มัน หม่องใดพอได้กินก็หาไป มื้อนี้ก็พยายามไล่ลงไปทางพู้น ทีแรกก็เข้าใจนึกว่าสิข้ามมูล บ่แม่น ถามพ่อใหญ่ ลาวว่าเลี้ยงแต่แถวนี้ล่ะ ลาวว่า แต่มันคิดเป็นมื้อ โอ้ย คือสิมอมมื้อคักแท้ ก็สิหาเลาะๆ แถวๆ เนี่ย ลงในหลุบในคึมนี่พี่น้อง นี่ละหม่องเลี้ยงงัว พู้นทางพู้นก็เป็นแม่น้ำมูล สิข้ามไปพู้น ข้ามบ่ได้ เพิ่นก็สิเลี้ยงในมูล โอ้ย ในเลาะๆ มูลนี่แหละ แถวๆ นี้ ไปเบิ่งฝูงต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ฝูงนี่ก็เลาะๆ แถวๆ นำหมู่นี่พี่น้อง หาหม่องเลี้ยงยาก นะ <laughs> กลุ่มหนึ่งมัน ก็คืออยู่นำกันแต่โดนแล้ว <laughs> เออ
มันย่านหัวคนอื่นไปใกล้งัวน้อย
อ๋อ
นิสัยหมาสองตัวเนี่ย มันหวงงัวแล้วมันคุมหมู่นี่หนี
มันไล่หมู่นี่หนี
งัวเจ้าของมันก็มักหมู่
บ่อยากให้ซุมอื่นมาอยู่ใกล้งัวน้อยมัน
เนี่ย พอแล้ว ไป แม่ตีกันนะ เอ๊ะ
แต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้องเอ้ย หาแต่หม่องเลี้ยงงัว เลี้ยงลูกเลี้ยงใจครับ เคยเป็นคือกัน สมัยเป็นเด็กน้อย โอ้ ทรมาน บ่อยากให้ถึง 9 โมง 8 โมง 9 โมง บ่อยากถึง ฮอด 9 โมงก็สิได้ปล่อยควายปล่อยงัวแล้ว ทรมาน ชีวิตเด็กน้อยเลี้ยงงัว อันนี้ก็พยายามสรรหาหม่องให้มันกิน เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย หญ้าพอปานนี้ล่ะ <coughs> ตกมาสองสามมื้อหายไปอีกแล้ว มื้อนี้แนมบ่เห็นก้อนขี้เมฆเลย ก็สิแล้งนานแล้งดนอยู่แล้วบัดนี้ ชีวิตต้องสู้ อันนี้คือว่าสิเลี้ยวตรงนี้ล่ะ เลี้ยวลงไปทางนี้ ไปไกลก็เมื่อยซื่อว่าซั่น หญ้าก็บ่พอเก่า ก็พยายามหา พยายามกินอย่างไร <coughs> แต่มันก็ได้ส่ำนี้ น่าสงสารมันอยู่ดอกน้อยๆ คือกัน พยายามหาใส่ท้องเจ้าของ ดิ้นรนเอา สู้เอาพี่น้องเอ้ย ไปทำงานต่างบ้านต่างเมือง ไหนๆ ก็เกิดมาแล้ว ขนาดชีวิตงัวน้อยๆ มันก็ยังสู้ บ่ต้องท้อมัน <coughs> มื้อนี้ก็ลมคือเก่าพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายที่มันดัง เสียงรบกวน เสียงดังวือๆ มันห้ามกันบ่ได้ ว่าสิมุมมือนี่ก็คักเติบอยู่นี่แหล้ว อันนี้ขอแต่ประมาณจัก 10 โมง พุ้นละบ่าย 4 โมง บ่าย 5 โมงสิได้อวยแล้ว ฮอดเวลานั้นก็สบายใจแล้ว ถือว่าได้ทำหน้าที่ ปล่อยงัวออกมาเลี้ยง อิ่มบ่อิ่มค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ยังเพิ่นก็เกี่ยวหญ้าไว้ถ่าอยู่แล้ว ว่าไว้ในคอก <coughs> คนหาเฟืองไว้ ทางพุ้นก็ดักไว้ บ่ให้ไปทางพุ้น บ่ให้เลย พยายามให้มันลงนี่ ขอบคุณหลายๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่เข้ามาเบิ่งให้ ที่บ่ถิ่มบ่ปะกัน สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปให้ต่อไป <coughs> พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ